ตนก่อนะครัตอนนี้เป็นเวลาต่อเนื่เก่ามครึ่นกำลังหับประทานอาหารอยู่เตรียมจะกึ้บนบรรทุกทำนี้บวเมาที่หายเลยของสดเอง มันำอินโฟเลยหวกู่บรรยากาศกับบรรยากาศกับทำนี่แหละโอ้โหแล้วเขากินยังไงกหนแล้วโปรีนนะทำโมท่าะบบนี้ไม่ร้องแล้วได้หลอกแล้วร้านนคนเดินเดินมาก

ป๋ากินแบบแะแตดดิ